สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะ ครับพบกันอีกครั้งนะครับผมกับผมนะ แอดมินเพจนะครับ การ์ตูนนะครับผมเพจ KT 39 นะครับโปรโมชั่นอีซูซุซิ่งนะ วันนี้พี่ตูนจะพามาชมรถสัก 3-4 คันนะ แต่งสวยๆนะครับผม มีรุ่นไหนบ้างนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะ เอามาฝากน้องๆแฟนเพจนะครับ เงียบๆนะช่วงนี้นะเดี๋ยวเรามาฝากกันโอเค แป๊บนึงนะครับ ด้านหลังนี้นะด้านหลังนี้ ด้านหลังนี้โอเค ปึ๊บ นะฮะ โอเค สองรุ่นที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ฝั่งนี้นะ เป็น Space Cab ตัว S นะครับผม กับตัวนี้ 4 ประตู Highlander นะครับผม4ประตูตัวสูงนะครับตัว Highlander นะ คันนี้แต่งแม็กเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราพาไปดูตัวนี้ก่อน4ประตูตัว S นะครับผมน้องๆถามมากันเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะอันนี้คือเดิมๆนะเดิมๆให้ดูเดิมๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอเข้ามาแต่งแม็กแต่งอะไรนะครับผม เดิมๆจะประมาณนี้นะครับไฟหน้าเนาะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนธรรมดานะไม่ใช่เป็นตัว daylight เนาะ กระจังหน้าจะเป็นสีเทาๆอย่างนี้เนาะตัว S นะครับซึ่งตัว4ประตูก็จะเป็นเหมือนกันนะ ภายนอกจะเหมือนกันเลยนะครับ4ประตูตัวแคป นะครับผม นี่ นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับตัวเริ่มต้นนะครับผม
เกียร์ออโต้นะครับคันนี้
เกียร์ออโต้ด้วยเหรอโอ้โหนี่พี่ชายบอกเกียร์ออโต้นะ
เกียร์ออโต้ครับผมเกียร์ออโต้เลย
นี่โอเคเอาใหม่ตัวนี้เป็นSpace Cab ตัว S เกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์ออโต้นะ เมื่อกี้เราดูภายนอกแล้วว่าตัวธรรมดานะแต่ภายนอกเหมือนกันแหละครับ ตัว S กับตัวธรรมดาเหมือนกันนะ ไอตัวออโต้กับธรรมดาเกียร์ธรรมดาเนี่ยเหมือนกันภายนอกภายในจะเป็นงี้ ซึ่งวิทยุจะไม่จะต่างกันนะ วิทยุต่างกันนี่ครับวิทยุจะเป็นอย่างนี้ซึ่งตัว S ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่ นะครับผม ส่วนอื่นก็จะเหมือนกันหมดนะครับคล้ายๆกันนะครับ นี่ เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้เรามีอยู่สามแบบคือหัวเดี่ยวเราก็มีนะครับเกียร์ออโต้นะหัวเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ตัว cab แล้วก็ตัว4ประตูนะครับผม จะมีเกียร์ออโต้ซึ่งทั้งหมดจะเป็นตัว S นะครับผม นี่ไฟท้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นตัว LDA จะเป็น LED นะครับผม นี่เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ตูทำ VO ไว้ให้ชมกันนะ ตอนนี้เรามาดูอีกทีนึงนะครับ เราพามาชมอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้คือ4ประตูตัว LDA นะครับตัว Highlander พูดเร็วนิดนึงนะครับผม โอเค นี่ครับ 4 ประตูยกสูงหล่อๆเลยคันนี้ไม่โหลดนะคันนี้ไม่โหลดนะปกติเราจะเห็นกัน4ประตูยกสูงจัดทรงยีราฟแคะแต่คันนี้นะครับเป็นไม่โหลดเดิมๆใส่ยางเพิ่มเข้าไปนะครับใส่แม็ก TE 37นะครับผมก้านยกนะครับ ยางเบอร์265นะครับ25 60 18นะ นี่ เรามาดูด้านหน้ากันนี่ ด้านหน้าตัวนี้นะครับตัว LDA นะนี่จะมีไฟนะครับเห็นไหมโปรเจคเตอร์นะครับ daylight นะนี่นะครับเป็นไฟนี้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับผม นี่ ตัวสูงก็จะเป็นไฟ2ชั้นแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะเป็นไฟเรียงนะครับผม นี่ครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกจะอยู่ช่องเดียวกันนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะล็อกอยู่โทษทีนะครับภายในตัว LDA ก็จะมีหน้าจอนะ มีหน้าจอเหมือนกัน ส่วนไฟท้ายด้านหลังจะเป็น LED โคมไฟจะเป็น LED นะครับผม นี่ต้องเป็นแบบนี้ เราพามาดูตัวนี้กัน อันนี้เป็น 4 ประตูตัว LDA นะครับ นี่ ตัวเตี้ยนะ ซึ่งตัวเตี้ยเห็นไหมครับไฟที่ผมบอกเมื่อกี้จะเป็นไฟเรียงแบบนี้นะครับผม4ประตูตัวเตี้ย โคมไฟหน้าเหมือนกันเป็นโปรเจคเตอร์ daylight นะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียม อันนี้คือ Cab 4 LDA รุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม คันนี้ก็แต่งครบเลยนะครับ คันนี้แต่งใส่แม็กเวลนะครับ โหลดหน้า2หลัง3เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกัน เดี๋ยวเราดูภายในก่อนก็ได้ครับ ภายในตัว LDA นะครับคันนี้ก็แต่งครบเลยนะ มี Defi 6ตัวให้นะครับเป็นแบบ OBD นะครับผม เป็นแบบ OBD ส่วนหน้าจอตัว LDA เนี่ยจะเป็นหน้าจอ7นิ้วนะครับผม รถเครื่องนี้จะเป็นรถเครื่อง 1.9 นะครับผม6 speed นะ นี่ครับ 1.9 6 speed ตรงพวงมาลัยจะมีฟังก์ชันนะครับผมเห็นไหมครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับที่พวงมาลัยเลยนี่ ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ภายในเบาะเป็นแบบผ้านะครับถ้าตัว Z จะเป็นเบาะหนังนะครับผม ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น4ประตูตัว Z นะครับ แอร์ช่องนี้นะครับจะมีช่องแอร์ด้านหลังนะ ซึ่งตัว LDA จะไม่มีอันนี้ต่อเพิ่มเติมได้นะครับค่าใช้จ่ายถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 8-9 พันถึงหมื่นนะครับคร่าวๆนะ ตัวนี้ก็จะมี นี่ครับ มีที่USB ให้เลยนะครับชาร์จแบตได้ตรงนี้ได้เลยนี่ครับเห็นไหม นี่ด้านนี้ เพิ่มเติมให้สำหรับคนนั่งหลังเนาะ คนนั่งหลังก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะ นี่นะครับ รุ่น LDA นะครับไฟท้ายจะประมาณนี้คันนี้ก็แต่งครับมีท่อนะครับปลายไดและค้ำท้ายนะครับ เป็นไดแท้นะ เราดูด้านข้างกัน อันนี้ใส่แม็กเวลนะครับยาง245 275นะครับผมโหลดหน้า2หลัง3นะ ยางประมาณนี้นะครับ นี่ ด้านหลังก็275นะครับ โหลด3นิ้วนะครับผม ประมาณนี้ นะ ภายในกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราพาดูอีกคันหนึ่งปิดท้ายนะ อีกคันหนึ่งปิดท้ายให้หน่อย ตัวนี้นะครับเป็นตัว S นะครับ ตัว S นี่สองตัวนี้นะครับ นี่ cab 4นะครับ ตัว S กับโทษครับ cab 4ตัว S กับตัว LDA นะครับด้านนี้ตัว S ด้านนี้ตัว LDA ด้านนี้ตัว S นะครับ พูดผิดพูดถูกครับตื่นเต้น เดี๋ยวเราดูภายนอกตัว S ก่อน ครับตัว S จะประมาณนี้นะครับผม กระจังหน้าหลอดโคมไฟก็เป็น โคมไฟฮาโลเจนธรรมดานะ หลอดฮาโลเจนธรรมดา ครับกระจังหน้าสีบรอนซ์ชุดนี้ใส่ชุดแต่ง sporty นะ ดูสเกิร์ตด้วยนะครับมีสเกิร์ตนะ ชุดแต่ง sporty นะครับผม คันนี้สวยๆเลย นะครับ ตัว S ก็ดุไปอีกแบบครับสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับตัวนี้โหลดหน้า2หลัง3นะครับยาง245 275เหมือนกันไฮไลท์อยู่ที่แม็กนะครับนี่ แม็กตัวนี้เป็นแม็ก Cosmic นะดูนะครับ แม็ก Cosmic นี่ตัวนี้จะแพงกว่าเวลนะครับ สวยๆเลยแม็ก Cosmic นะ ยาง2427นะ245 275นี่ครับแม็ก Cosmic สวยๆเลยนะครับ ชุดสเกิร์ตหลังงามๆนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับสวยๆเลย นี่ครับสเกิร์ตจะเป็นประมาณนี้นะ ตรงนี้นะครับ ใส่สเกิร์ตของ sporty สเกิร์ต sporty จะมีตรงนี้มาให้ด้วยนะ นี่ฮะหางหลัง มีหางหลังมาด้วย นะครับผม ภายในก็ จะเป็นวิทยุเปล่าๆเหมือนกันนะครับ คันนี้น่าจะล็อกรถเตรียมลูกค้ามารับเนาะ โอเค นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจรุ่นไหนนะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เรากลับหน้านิดนึง ถ้าสนใจนะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ พี่ตูนยินดีมีไฟแนนซ์บริการให้นะครับ สนใจลองทำเรื่องจัดไฟแนนซ์กันดูก่อนนะครับผมผ่านแล้วเราค่อยจองและค่อยนัดรับรถกันนะครับยินดีมีบริการให้ถึงที่นะครับ รถเราก็ส่งให้ถึงที่เหมือนกันนะครับผม ขอแค่ลูกค้าบอกนะครับ พี่ตูนอยากได้รถมีไฟแนนซ์วิ่งให้ถึงที่เลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ